โอ้โหแดด หน้าดำมาก ผมยุ่ง ผมไม่ยุ่งไม่ใช่เบญจภา เบญจภาของแท้ต้องผม
คุณแม่คุณพ่อภาพเลยอ้อมด้านหลังช่างภาพเลยนะ
เริ่มมีทรงใหม่
อ้อมด้านหลังช่างภาพเลยนะครับท่านที่จะมา รดน้ำสังหรือรำน้ำสังอวยพรให้คู่บ่าวสาว ขอเรียนเชิญเลยนะครับบรรดาท่านผู้มีเกียรติตลอดจนบรรดาญาติญาติและ
เหมือนอยู่ต่างประเทศเหมือนไปเที่ยวต่างประเทศกัน เปล่าอยู่งานแต่ง หนูอยากมีมากเลยอ่ะ หนู
คะน้าคะน้าฮ่องเต้
งามดีมาก
ว่ามันก็กินได้แต่ว่ามันจะเป็นดอก
เก็บไปทีละพวงนึงเอาไปชิมดูทำน้ำจิ้มจิ้มที่ไอ้มะกอกอะไรแช่บ๊วยแช่อะไรเนี่ยมะกอกอันนี้นะเนี่ย
อ
เนี่ย ต้นืมันจะ
ม
ลุงก็ยังไม่รู้มันจะแห้งหรือเปล่า
เราเอาน้ำใส่มันไม่รู้จะพอน้ำเรายังทดลองอยู่
เออเนี่ยมาหัวหน้าฝ้ายเอ้ย ถึงได้กินขนมลุงอ่ะ
เธอฉันกินขนุนทั้งอาทิตย์อ่ะ กินไม่ทันเลย
แล้วค้างอยู่
แล้วถ่ายรูปคู่แล้ว ถ่ายรูปคู่รูปขี้แล้ว แก่กับเงือกด้วยไม่แก่ธรรมดานะ สวัสดี
แก่เหมือนกันนะเนี่ยเราอะ
<laughs> วันนี้
อืม
จะมาทำสารคดีชีวิตฝ้ายกัน
เอางั้นเลยเหรอ
เลียวจริง เลียวจริงดูสภาพ ไม่อาบน้ำเพราะว่าตอนนี้กี่องศา
ไม่รู้อ่ะ อืม
มันตื่นแต่เช้ามากซึ่งตอนนี้ฉันก็ไม่ได้ดูนาฬิกาว่ากี่โมง
หกโมงห้านาที
แต่ตอนตอนเธอตื่นอะ
สิบเก้าองศาค่ะ
ตอนเธอตื่นกี่องศา
ไม่รู้ไม่ได้ดู
เอ๊ะตอนเธอตื่นเธอเธอตื่นกี่โมงนะ
ตีห้าครึ่งสิบเก้าองศาเดี๋ยวนะ
เออ อุ้ยเออ <laughs> รู้ได้ไงว่าถ่ายอยู่อ่ะ นี่มันหมาเซเลบชัดๆ เฮ้ยใส่แพมเพิร์สด้วย
มันจะติดอะ
อ๋อ ก็เลยต้องใส่ไว้เหรอ เขาอุ่นแบบนี้เหรอ อ๋ออุ่นอันนี้ หนาวมาก
อืมตอนนี้ขึ้นแล้วนะจ๊ะ
ฮะ หกโมงครึ่ง
ตอนนี้ขึ้นแล้ว
พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว
เริ่มแดงๆแล้ว ทำไมเธอนอนแล้วเธอต้องกัด ที่นอนด้วยฮะ
เธอไม่คุยกับฉัน นอนกันเยอะเนาะ
ดื้อ ทำไมกลางคืนมันไม่นอน เมื่อคืนจะได้ยินเสี ไหมที่มาเล่นกัน
อืม
เลิศแล้ว
ไม่ยินเลย คือได้ยินหลังจากที่นาฬิกาปลุกตื่นแล้วเธอก็ลุกไปใช่ไหมเธอลุกไปตอนไหนฉันก็ไม่รู้เพราะว่าฉันรู้สึกว่าเธอนอนอยู่แล้วเธอก็แยกผ้าห่มมาหน่อยนึง
อืม
แล้วเธอก็ลุกไปตอนไหนไม่รู้หันมาอีกทีนึงอ่ะไม่อยู่แล้วกูเลยเอาผ้าห่มมาหมดเลย
ฉันลุกตั้งแต่ตีสองอ่ะ
ตื่นมาทำไม
หมามันเล่นกันรำคาญ ก็เลยลุกมาดูมัน
ได้ยินเหรอ
ได้ยินโอ้เธออยู่บนหัวนอน
ได้ยิน บอกแล้วแบบหลับจริงจังหลับถ้าหลับ
แล้วก็ตอนกลับไปนอนเธอก็แบ่งผ้าห่มไปหน่อยนึงแล้วฉันก็นอน
อ้าวแสดงว่าไอ้รู้สึกนั่นมันตีสองอ่ะ
แล้วก็ ตื่นตีห้าครึ่ง
รู้สึกว่าเวลามันไม่ได้ผ่านไปเยอะไอเนี่ยไอตอนที่เอาผ้าห่มมา เดือดแล้วอ่ะ มันเธอจะใส่ของลงไปเหรอหรือว่าไง
อืมอันนี้จะผัดคะน้าให้สุก ออร์แกนิกจัดยังมีหนอนติดมาอยู่เลย
เอ้า แล้วก็มองไม่เห็นนะ หัน จะหนอนน้อย
ออร์แกนิกสุด
เฮ้ย
ๆยังมีหนอนอยู่เลย
ต้องเตือนภาพสำหรับคนกลัวแล้ว <laughs> มันยังกระดุกกระดิกอยู่เลย ฟาส คือในกล้องมองไม่เห็นสิ่งใด
ถ้าเป็นที่โล่งๆ ที่โล่งเลย
<laughs> สารคดีชีวิตฝ้ายไง ดูสิเนี่ย นี่คนทำเมื่อคืน
ลงไป
ยังยัง ยังไม่ลบอีก นี่คือลูกสมุนฝ้ายอีกหนึ่งตัว โอ้มันติน เห็นควันไหม เห็นควันไหม ควันเยอะมาก เพราะว่าหนาว <laughs> ถ่ายหมาไม่ได้ อยากเห็นหมากระโดดเมื่อกี้
ไปทางนู้นไหม
ฝ้ายและลูกสมุนของเขา ฝ้ายและลูกสมุนของเขา
เลอะเทอะสมุนเนี่ย
<laughs> มันงงอ่ะ
ไปเลย
ชื่อด้วยเหรอ แกมันเกินไปมาก มีป้ายชื่อด้วย เฮ้ย หมูน้อย ที่ให้นมปะ
อืม
ที่แบบว่าที่ เอานมมาให้ เอานี่หมาทักทายกับหมู
ไม่ได้
หมูแคระ หน้าตาตรงปก เหมือนกันเป๊ะ เป๊ะไหม เหมือนอยู่คนละสีเฉยๆ เฮ้ย
ออกมา
น้องวิ่ง
โมจิ
เฮ้ย น้องสนใจเรามากเลย ดูน้องทำ นี่ก็สนใจเหมือนกัน
ไม่ต้อง
<laughs> สู้รบ
มันนู้นผ่านกับเป็ด
อยู่ในไหน อ๋อ อยู่ใน คือขึงตะข่ายไว้อะ
อืม
นู่
นี่แหละ
น
มันลงไปเอา
เขาถึงไอ้นี่ <laughs> เขาถึงตีมัน
ตี
ชอบไหม อ้าว ทำไมคางหงิ่งๆอ่ะ อันนี้คือชอบหรือไม่ชอบ
หาอะไรเล่นมัน ไม่ต้อง
ไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขา ว้าว
ทาแล้วดูผิวดีกว่าเมื่อวาน
คือแสงมันแรงจัดอะ โอ้โห
ดูแดดดิเธอ
เออ มาไป ไปแล แล้ว Finish look <laughs> คิดว่าจะไม่กิน ตาดา ขอท่าโพสด้วยค่ะ ขอท่าโพสด้วยนะคะ
โพสได้เหรอ
ต้องโพสด้วยค่ะ เติมน้ำมัน ค่ะ แสงอาทิตย์ แสงอาทิตย์อะ ส่งเสร็จแล้ว
ปีเตอร์ นั่นนั่นนายเหรอ
ไก่
ทำไมไม่เป็นนิ่งๆแบบเขาบ้างเขายังอยู่นิ่งๆได้เลย ไปขึ้นไปทางสวนสัตว์แดง เดี๋ยว ฉันก็ก็จะไปหาที่เกียจไป
ฝนตกอีกแล้ว ฝนตกไง ฝนตกใหญ่ทุกวัน
นี่ กุหลาบเลื้อย มันเพิ่งออกดอก
หนึ่งดอก ออกดอกครั้งแรกด้วย
เอ๊ะมาสองเดือน
คุณฝ้ายเขายินดีนำเสนอ นี่ค่ะ กุหลาบ กุหลาบเลื้อย
ไม่ใช่พาปลูกเมลอน
พาปลูกเมลอน
เมมเต็มแล้วมั้ง
อะไรนะ
เมมเต็มแล้วมั้งไปทั้งวัน
โอเคเจาะรูก่อนนะคะ
นี่ก็บีบก้น
อยู่ก้นนะคะ แล้วก็ใส่ตรงนี้ค่ะ
ใช่แล้วก็ปลูก
แค่นี้เลยเสร็จแล้ว
แค่นี้เลยแล้วก็รดน้ำ
ต้องบีบก้นก่อน
ถ้าดึงเลยเดี๋ยวต้นมันจะ รากมันจะออกใช่แล้วมันจะเฉา
รากขาด ก็ไม่ยาก
คืออะไร ทำไมนอนท่านี้ หืม
ขี้อ้อนจริงๆ เฮ้ยหลับ
เหมือนเรียนเกษตรไหม
เหมือนนะ ไม่ค่อยได้เรียนเกษตรเลยอะ
เธอไม่ได้เรียนกับครูอานนท์หรอปะ
ต้องขุดปะวะ จำได้ว่าได้เป็นรดน้ำอะแบบเป็นเวรรดน้ำอะ
ไปขุดแปลงทำเป็นแปลงหลังเต่าอ่ะ
ตั้งแต่เริ่มแรกอะตั้งแต่แบบแกมาใหม่ๆที่แบบ
เออ ฉันไปตั้งแต่ถางถางค่ะ ถางป่า ปลูกได้เลยค่ะตรงนี้
ปลูกอะไร
เนี่ยมะเขื
เออปลูกน้ำซุปอ่ะ
ปลูก เอานี้ก่อน
สามเม็ด มันเหมือนเม็ดที่อยู่ข้างในแหละ
อืม
แห้งๆ
ดูซิว่าเธอจะปลูกผักขึ้นไหม
อ้ามันเป็นที่อะไร คนที่เขาปลูกมันขึ้นนี่มันเป็นที่อะไร
มีล้อ มาแล้ว อย่าอาบน้ำนะ
เครื่องปุ๋ย
เอานะแต่ว่ามันเพิ่งแตก
แล้วมันจะมีความเข้มข้นต่างกันปะ
มันไม่ไงแล้วมันร่วง ไอแพนด้าแหละ
ซนจริงๆ เนี่ยคนไม่ยอมว่างอ่ะ มันว่างมันต้องหาอะไรมาลงเนี่ยคนมันไม่ยอมว่างอ่ะ แต่ตอนนี้กำลังใช้ความคิด ทำไงดีนะ
กระถางมี
เข้าไปหากระถางมาเติมตรงนี้นะคะทุกคน นี่
มัน easy มาก
เดี๋ยวจะลองดูบ้าง อ๋อ ปักไปแค่นี้ก็ใช้ได้เลย ขนาดไม่มีดินมันยังงอกเลย แจ๋ว
แล้วง่ายๆ easy ความบ่อยมันเละ ถุงละเจ็ดบาทเจ็ดบาทเลยจ้า
ก็แบบนี้คิดว่าจะพูดว่าแบบเฮ้ยมันยังร้อนอยู่เลยยุงมันเลยยังไม่ออกอะไรอย่างงี้อ๋อมันยังร้อนอยู่เลยอย่าเพิ่งรดน้ำเออในกล้องมันสวยไม่เท่าตาจริงอะ
ห้าโมงครึ่ง
แต่ตาจริงตรงเนี้ยสวยนะ
หกโมงค่อยลุก
เนี่ยมาแล้ว
ไม่มีอะไรให้ถ่ายกินหมดแล้ว
ไม่มีจริงๆก็ไม่ได้จะถ่ายอะไร
ถ่ายน้องทำงานอะ
ไม่ถ่ายอะไร คือถ้าสมมติว่า มันมีเมมเยอะๆอะอยากตั้งทิ้งไว้อะ
อู้
แล้วก็แบบเดินเดินไปเรื่อยอะไรเงี้ย
มันก็ขยันตัดไปหลวงเนาะ
ก็ใช้ชีวิตปกติเวลาตัดมันเลื่อนได้เข้าใจปะว่าแบบว่าเราอยากได้ช็อตไหน
ตัดคลิปส่งโรงเรียนยังไม่เบื่อเลยแค่ ขนาดแค่ไม่พอ
จะบอกว่าฉันดองไอเนี่ย
ไม่พอสิบห้านาที
<laughs> ดอง ดองคลิปไอเนี่ยเกาะกูดอะ
ยังไม่ตัดอีกเหรอ
มันมันจะครบปีแล้ว
ตา
กูกูไปเกาะกูดเอากุมภา
เออเออไปพร้อมกันนี่หว่า
กูด เออเธอไปเกาะ
กูลงสีกูไปสีชัง
เออเธอก็ไปเกาะใช่ไหมสีทำมันเกาะปะ
บอก กูกูลงจนจะหมดแล้วหมดเที่ยงแล้ว
เออ อยากจะไปเอามาแบบ รีอีกรอบหนึ่ง แต่ว่า กูต้องตัดอันอันใหญ่อะซะบ้าง
ปีหน้าไปประจวบกันไหม
ไปเรื่อยก็หัวหิน ไปดิ
อีกแล้วอีกแล้ว อีกแล้ว
<laughs> อุ้ยเนี่ยแสงสวยมากเลยอะ
เด็กไม่ได้เล่นละมาเล่นแล้ว
โอ้โหจริงจังมาก ถ่ายท้องฟ้าข้างหลังนู่นไง แล้วถ่ายเห็นเธอด้วยก็ได้นี่ แต่ว่ามันในกล้องมันมันจะแบบว่ามันย้อนแสงไงแต่ว่าท้องฟ้าสวย
แล้วก็นั่งกินกันมืด
อืม